วันนี้เราก็ยังอยู่ที่สวนไผ่นะคะ แล้วก็จะมากินร้านอาหารซึ่งเป็นร้านอาหารสไตล์คาเฟ่นะคะ เอ่อมีทั้งข้าวแล้วก็มีทั้งพวกของหวานด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าที่เราสั่งมีอะไรน่าอร่อยบ้าง
หนาวมากเลยค่ะ ตอนนี้หิวทั้งหนาวทั้งหิวค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกกินช้างเลยทั้งตัวนะคะ เดี๋ยวเรารออาหารกันค่ะ มีคนหิวนะคะ สังเกตแม้กระทั่งว่า เฮ้ย มีลูกค้ามาทีหลังเรา ทำไมได้กินก่อนเรา เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวก็ได้กินแล้วค่ะ ร้านที่เราเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มีของมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งน่ารักเชียวค่ะ มองออกไปทางหน้าต่างของร้านนะคะ ก็จะเห็นคนกำลังเดินเที่ยวอยู่นะคะ ทั้งวัดทั้งสะพานทั้งสวนไผ่นะคะ คนก็เดินเที่ยวอยู่อย่างเงี้ยนะจ๊ะ แต่นี่ก็ข้างล่างของร้านนะคะ มีมุมให้ถ่ายรูปด้วยจ้ะ ส่วนคนนี้นะคะ ก็โชว์สายนาฬิกานะคะ อืม ซื้อใหม่หมาดๆเมื่อวานนี้เองนะคะ สีม่วงค่ะ ถูกใจมากเลย ข้าวปลายังไม่ต้องกินนะคะ เพราะยังอิ่มอยู่เลยที่เมื่อเช้าทานอาหารเช้าอะค่ะ นี่ตัวนี้มาเสิร์ฟก่อน ท่านตุ๊กต้องช่วยปุ๊กกินนะ ปุ๊กกินไม่หมดนะเนี่ย
จ้าอ่ะวาง
ยังไงก็กินไม่หมด <laughs> ชิ้นแรกก็มาแล้วนะคะ มันประกอบด้วยอะไรมั่งอ่ะท่านตุ๊ก
น่ากิน ไอ้นี่
มันมีรูปหน้าหมีแน่ๆ
ไอ้เกาลัดโมจิ
เกาลัดเหรอ
อันนี้ก็คือเป็นโมจิบีบเหมือนเหมือนบีบทำหน้าเค้กอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็คือเป็นเกาลัดบด
เกาลัดบด
อ่าบดแล้วก็มาตกแต่งให้เป็นหน้าเค้กอันนี้คือเกาลัดเชื่อมอันนี้ก็โมจินะจ๊ะ
อืม อือฮึ ดูดิ ตุ๊กตุ่นตุ๊กตาน่ารักเชียวค่ะ ไอ้ฝอยๆนี่ก็คือเป็น เป็นอะไรคะท่านตุ๊ก
อ้าวเกาลัดไงแล้วบีบบีบ
<laughs> เอาเกาลัดแล้วบีบเหรอ
ใช่
อืม น่ารักจุงเบย ข้างล่างนี้ก็เป็นเหมือนวุ้นๆนะคะ เนี่ยค่ะ <laughs> ว่าแล้วข้าวเราก็มาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นรูปหมีด้วย แล้วก็จะมีมิโซะซุปด้วยนะคะ น่ารักมากเลย ได้เวลาหม่ำแล้วค่ะ
กินแล้วนะคะ ไม่คอยแล้วนะคะ ไม่ไหวแล้วนะคะ จะ ฉันจะแดกเธอแล้วแล้วอีเลยลีลาคุมะ